สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
เรื่องข้าวปลาทำอาหาร ผลไม้ปลอกไม่เป็น เห็นอยู่นาน เรื่องงานบ้าน พ่อแม่อายขายหน้าจัง สดใส ไร้เดียงสา แม่วันนา ปลื้มใจ สมใฝ่ฝัน ดอกทิวลิป สวยใส ในทุกวัน พ่อแม่นั้น ส่งเสริมเติมวิชา เรื่องการเรียน ก็ใช้ได้ไม่ขี้เหร่ ระดับ เอ มีให้ยน ผลการศึกษา กิจกรรมทำเป็น เห็นกับตา โชว์ลีลา ลวดลายมาหลายงาน ที่กล่าวมา ดูเหมือนว่าดีทุกสิ่ง ความเป็นจริง เรื่องข้าวปลาทำอาหาร ผลไม้ปลอกไม่เป็น เห็นอยู่นาน เรื่องงานบ้าน พ่อแม่อายขายหน้าจัง ทุกวันนี้ ก็ยังเป็นเหมือนเช่นว่า ทำกับข้าว กับปลาอย่าได้หวัง เมนูเด็ด โอมากาเกะ โอมากาเสะ ถนัดจัง ร้านไหนดัง ก็ ร้านไหนดังแพงไม่ว่า แหม่หน้าตี ขอฝากฝังเฮียต้น ช่วยดูแล เพราะพ่อแม่ อยู่ไกล ใช่ไหน จงรักใคร่ให้อภัย มีไมตรี ตลอดปี ตลอดไป ไม่รับคืน